โอ้ ได้ของใหญ่แล้วครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับอีสานโอโมครับ บวกอีสานออดหลอด พ่อแบงค์ครับ มาคนเดียว หนุ่มอีสานเพิ่นบ่ได้มาครับ ติดธุระ
สายเดียว สายเดียวครับผม
ครับ ตอนนี้กำลัง
ปิ้ง
สิย่างปลาเลยครับเนี่ย
ครับ ปิ้งปลากินกับข้าวเนาะ
แม่นครับ
ข้าวแลงครับผม
นี่ครับ
ปลาค่อน้อย
กับข้าว
ส่ำนี้สองคนกินบ่เบิด ส่ำนี้ละ เอาเฮ็ดหลายๆ เถอะ
มัน โอ้ย บ่มีคนมากินนำนี่บ่นะ
โอ้ย เดี๋ยวจะมา เฮ้ย เปลือง เปลือง เปลือง
นี่ครับ นี่ ไฟกะดังเหรอ
มาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับผม
หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกนะครับ เบิ่งไฟกะ โอ้ย ระบำล้อมกองไฟเบิ่งเด้เว้ย หนุ่มพี่เสด็จก็มาครับ จี่หอย หอยกะใหญ่ เบิ่งครับ หอยใหญ่ หอยใหญ่ มาครับ กินข้าว ปลาย่าง
ลูกปรุงเนี่ย
โอ้ย ปวดครับ ไอ้ห้องเลยใบตอง แจ่วครับ จากน้ำแข็งครับผม ตอนนี้จะมายามเบ็ดกันแล้วครับ กับอีสานโอโมนะครับ ว่าสิหมานบ่ มาลุ้นกันครับ ครับ ครับ ลุ้นครับ เบ็ดโกง ว่าสิถืกอิหยัง โอ้ เอียนครับ เอียน โอ้ สิอยู่หั่นบ่ครับ เอาครับ เบ็ดขาดครับ แต่ว่าได้มาอยู่ครับ กำลังงามครับ เอาครับ เอา โดนแล้วครับ เอา โอ้ ใส่กำลังงามครับ สุดยอดครับมัน กำลังงามเลยครับ บ่คอ เอาครับ มาลุ้นคันต่อไปว่าสิหมานบ่นะครับ เอาครับ เอา ปลาดุกครับ ตายซ้ำ กำลังสวยครับ เอาครับ โดดแล้วครับ เตี้ย โอ้ ใส่หน่อยครับ ใส่หน่อย ไม่ไง ครับผม โอ้ย ได้ของใหญ่แล้วครับ เบิ่งสิครับ ปลาเขาแตกเลยครับ นี่ครับ ของใหญ่ เป็นตัวที่สามแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้ ของใหญ่แล้วครับ เออ นะครับ เออ อีกแล้วครับ ของใหญ่แล้วครับ ปลาค่อ ปลาค่อครับ ปลาค่อ นี่ครับ กำลังงามครับ ใหญ่ มื้อนี้หมานครับ มื้อนี้หมาน หาอยู่หากินครับ ตามบ้านเฮา ครับพี่น้อง รอบนี้ได้แค่นี้แหละครับ บ่หลาย
บ่หลายหรอก บ่หลาย
บ่ครับ บ่หลาย บ่หลาย โอ้ แค่นี้ครับ เอ้ย จังกึมเลย นี่รอบยามกลับครับ มีแต่ตัวน้อยๆครับ บ่ใหญ่ โลกว่าเอง ไปครับ ไปยามอีกรอบหนึ่งก่อนครับ สิกลับมานอน รอบที่สอง สิหมานบ่หมาน มาลุ้นกันครับ เอาละครับ เอาละครับ โดนแล้วครับ เอาครับ กำลังงามๆ เอ้ย กำลังงามครับ ครับ นี่ครับ ของเมื่อคืนนี่ครับ
สุดยอด
เอียดเลยครับ นี่ครับ ของลุงแบงค์ครับ อุ้ย มีแต่ของใหญ่ๆครับมื้อนี้ พู้นครับ มันกินมีหยังมาคือใหญ่คักเนาะ
สงสัยมันกินข้าวกับก้อยงัว
เอ้ยครับ
แน่นอนเนี่ย
ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้ครับ หาอยู่หากินภาษาชาวบ้านครับ
ครับผม
โอ้ มีคนมาเยือนแล้วครับพุ่น โอ้ ไทบ้านบอนมาแล้วครับ โอ้ พุ่นครับ เออ
ว้าว โอ้โห
เอาครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ
ครับผม
ฝากติดตามนะครับ
อุยตาย